สิ่งเด็กหญิงแก๊ป power bank ค่ะเราจะมากวาดบ้านกันแล้วให้คุณพ่อถูบ้านเราจะมาถ่ายคุณพ่อกันด้วยคุณพ่อใส่หมวกด้วยนะคะ คุณพ่อหัวล้านค่ะ
อืม อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ณิชา power band 2007
โอเค
แก๊ป
ชื่อเล่นชื่อแก๊ปใช่ไหม
ไม่ใช่ชื่อจริงชื่อมันจะถืออยู่ตรงนู้น
อ่า อ๋อ โอเค อืมอันนี้กวาดเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วแต่ให้คุณพ่อ
ให้พ่อทำ
เดี๋ยวแป๊บนึงหมวกอยู่ไหน
อ๋อเอาหมวกมาทำไมครับ
ให้ใส่
ให้ใครใส่
ให้พ่อ
เอ้าใส่ทำไม
กวาดจะได้ไม่นั้นไง
อืม อาจจะ
ไปก็
อ๋อ
ไปถู เฮ้ ไปเข้าไปกันเลย
โอเค นี่ไงมองตายดิ
ถ่ายอยู่เนี่ย
เอาเหรอ อันนี้คือใคร
คือคุณพ่อ
นี่คือ คุณพ่อคุณพ่อใคร
คุณพ่อหนู
ชื่ออะไร
ชื่อน้อย
อืม ทำไมคุณพ่อต้องใส่หมวก
เพราะว่าคุณพ่อหัวล้าน
อืม แล้วหนูอายเพื่อนไหม
เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่รู้
แต่ท่านผู้ชมไม่รู้เนาะ เพราะว่าพ่อใส่หมวก
เฮ้ ยเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วค่ะ
โอเคไหม ยังไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ มาคลิปล้างขวดเช็คกันเลยค่ะ
อืม เอาล้างมาไง
ขวดเช็คหนูล่ะ โอ๊ย ขวดเช็คหนูยังไม่ล้างเนี่ยสีน้ำเงินนะคะ เนี่ยกำลังดูการ์ตูนอยู่นะคะ
มาปิดมาปิด
<laughs> หวายงู กำลังดูการ์ตูนอยู่นะคะ
โอเค มาบ๊ายบายก่อนคลิปนี้ อ่ะให้ณิชาเป็นคนบ๊ายบาย เด็กหญิง
บายบา
เดี๋ยวติดตามอะไรเดี๋ยว
ย
ติดตาม
มา เดี๋ยวติดตามกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย